สวัสดีครับกับกาย Uptome Channel ตอนนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดชลบุรีจ้าแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมา ถือว่าตรงนี้พามาเที่ยวแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งของจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็คือเป็นสะพานเลียบชายทะเล เฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษา สะพานชลมารควิถีนะครับ ซึ่งเป็นสะพานที่แบบว่า เลียบไปกับทะเลเลย แล้วก็ เขาเรียกอะไรเป็นจุดที่แบบว่าคนมาถ่ายภาพ แล้วก็มาปั่นจักรยานต่างๆ นานานะ หลายสิ่งอย่าง แล้วก็เป็นทางที่แบบว่าเขาขับรถเลี่ยงเมืองอ่ะ ถือว่าสวยมากๆ แต่ถ้าจะมาแนะนำว่ามาตอนช่วงเย็นๆนะครับ บรรยากาศจะดีมาก แล้วก็แสงสวย แล้วก็น้ำทะเลจะแบบว่าขึ้นมาพอดีจะแบบว่าถ่ายได้เห็นน้ำทะเล แต่บางทีคืออาจตอนเย็นก็อาจจะแบบว่า แล้วแต่จังหวะน้ำขึ้นน้ำลงมันไม่ได้เสมอไปนะ แต่ก็คือมาแต่บอกเลยว่าตอนเย็นๆแสงจะสวยนะครับ เดี๋ยวเราไปเดิน เราถือว่าเราพาเที่ยวแบบว่านั่งรถไปกันแล้วกันนะเรา นั่งรถถ่ายไป เพราะว่าเราไม่สามารถแบบว่าพาเดินไปได้ เพราะว่ามันไกลมากเลยเห็นไหมนะไปถึงนู่นเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าสวยแค่ไหนนี่จ้ะ
จุดที่เราเริ่มถ่ายนี่ก็คือจุดที่เป็นตรงบริเวณป้ายนะครับ หรือที่เขาเรียกว่าซอยโรงพยาบาลเก่านะฮะ ตรงนี้ก็คือจะมี พวก ป้ายแล้วก็มี พวกสถาปัตยกรรมต่างๆนะครับ อย่างเช่น สถาปัตยกรรมของปลาฉลามนะครับรูปปั้นปลาฉลาม แล้วก็ วนไปอีกนิดนึงก็คือจะเป็นสถาปัตยกรรมแบบว่าเป็นเรือสำเภานะครับ ก่อนที่จะขึ้นสะพาน ถือว่าสวยและสวยงามเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็น่ามาถ่ายภาพตอนเย็นๆมากๆนะฮะ แล้วนี่เราก็ขึ้นมาถึงบนสะพานแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือจะเห็นแบบว่าความสวยงามของสะพานนะครับ แต่เสียดายตรงที่ว่าตอนที่เรามาเนี่ยน้ำกำลังลงนะครับ ก็เลยไม่เห็น น้ำเท่าไหร่ แต่ถ้าช่วงที่น้ำขึ้นจะเห็นน้ำทั้งสองฝั่งสะพานเลยนะครับ สวยมากๆ แล้วก็ตอนที่เรามาเนี่ยเป็นตอนเที่ยงเลยนะฮะ แดดกำลังร้อนเลยนะฮะ แต่ลมแรงมากๆนะครับ เนี่ย
บรรยากาศดีมากเลยนะครับ แต่ตอนที่เรามานี่ก็คือน้ำทะเลลงนะครับ ก็เลยจะเห็นแต่แบบทะเลทราย <laughs> ไม่ใช่ทะเลทรายเป็นแบบว่าเป็นทรายอ่ะ ก็เลยไม่ค่อย สวยเท่าไหร่ แต่ถ้ามาตอนช่วงเย็นๆนะบรรยากาศจะดีมาก แบบว่าแสงจะสวยถ่ายภาพดี แล้วก็ ถ้าน้ำขึ้นก็จะเห็นเป็นวิวทะเลสวยมากๆนะครับ แล้วเวลาเรา มาอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็คือเขาก็จะมีพวกกาแฟขายนะครับ สามารถมาดื่มกาแฟกันได้นะครับ ดื่มกาแฟชมบรรยากาศแบบว่าเขาเรียกว่าป่าชายเลนทางด้านนี้ ด้านนี้ก็เป็น ทะเลนะฮะ แต่ตอนนี้คือ ทะเลมันไม่ค่อยเห็นน้ำทะเลเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ถือซะว่าเราก็ดูเขาไถไม้กระดานเก็บ ไอ้นี่ อะไรนะ หอยแครงหอยแครงอันนี้เขาเก็บหอยแครงกันอยู่นะ เห็นไหมฮะนะ โอเค อุ้ยตรงนี้มีปูเขาเรียกปูแสมเหรอ เต็มเลยอ่ะ นี่เห็นไหมเห็นไหมไม่รู้เห็นหรือเปล่าเนี่ยเต็มเนี่ย ตรงนี้เลยเต็มเลยอ่ะปูแสม ที่เข้ามาทำปูเค็มอ่ะ เต็มเลย เนี่ยนี่เดินกันก็ไกวเลยตรงนี้นี่เห็นไหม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 เต็มเลยเนี่ยนี่ อันนี้ก็เป็นความสวยงามของสะพานเลียบชายทะเลนะครับของ เขาชื่อ สะพานชลมารวิถี ชลมาศวิถี ใช่โอเคชลมาศวิถีแต่ตอนนี้คือในส่วนของตรงนี้ก็คือเป็นทางเขาเรียกอะไรเป็นทางเลี่ยงเมืองนะครับ ก็คือแบบว่าเขาลดความ แออัดของ ถนนในเมือง แต่ก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่งที่สามารถมาถ่ายภาพสวยๆกับวิวทะเลได้นะครับ แล้วยังไงท้ายนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง guyuptome ไว้ด้วยนะครับอ๋อแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหน หรือพาไปชิมอะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน ส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ guyuptome Channel ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ